สวัสดีที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Super cub นะครับ สีชมพูสดใสเลยนะครับ โช้คหลังเป็น Ohlins ด้วยนะ ตรงรุ่น ตัวนี้ปรับอะไรไม่ได้นะครับ แต่ลองนั่งดูก็นุ่มนวลนะ ดีกว่าเดิม feeling แบบต่างจากเดิมเยอะมากนะครับ ก็ใครชอบก็ซื้อใส่นะครับ สั่งได้นะครับ สวยดี เดี๋ยววันนี้เราจะเซ็ทโช้คหน้านะครับ ให้มันนุ่มหนึบนะครับ ให้มันเข้ากับ Ohlins ข้างหลังนะครับ ไปครับ ลงมือทำงานกันบังโคลนหน้านะครับ <coughs> Super cub ฮะ เป็นแบบสล็อตนะ สล็อตดึงลงนะครับ แอบยาก <laughs> ไม่เหมือนพวกอะไรอะฟอร์ซ่าหรืออะไรพวกนี้น็อตล้วงง่ายถอดง่ายนะครับมาดูที่โต๊ะทำงานกันนะครับ รถพี่เขาใหม่กริปเลยนะ พี่คนนี้น่ารักนะครับ น่ารัก น่ารัก เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ มาข้างนอกถอดหัวโขนนะครับ ถอดหัวโขน ไม่มีการมาอ้างให้ดู จะบอกว่าไงดี <laughs> เอาเป็นว่าพี่เขาถอดหัวโขนมาแล้วกันนะ มาหาร้านผมทุกคนเท่ากันนะครับ ทุกคนเท่ากัน จะวัยรุ่นจะผู้ใหญ่เลยนะครับ ถือว่าเป็นคุณเป็นเพื่อนผมนะครับ เพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องนะครับ เราก็ดูแลรถทุกคันด้วยมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ เปลี่ยนจากบิ๊กไบค์มาขี่ Super cub <laughs> ก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอก พี่เขามีหลายคันนะ มีหลายคัน ก็หลังจากติดตั้ง Ohlins แล้วก็อยากจะได้โช้คหน้าที่มีความนุ่มนวลนะครับ ก็ดูแลอย่างดีครับ ไปครับ ลงมือทำงานกัน อันนี้ก็นำโช้คที่เรา setting เสร็จนะครับ มาประกอบใส่รถทำการไข torque นะครับ 4 จุดนะครับ ประกอบบังโคลนเข้าไปนะครับ ก็ประกอบล้อนะฮะ ประกอบบังโคลนเข้าไปแล้วนะครับ ก็ back to the basic นะครับ back to the basic อันนี้มีตะกร้าด้วยนะ น่า <laughs> รักนะครับ ก็ทำให้นึกถึงเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะ Honda Dream นะฮะ Honda Dream ก็ทรงอย่างนี้แหละนะ อันนี้เป็น Super cub นะครับ ตัวนี้ถ้าคนเคยเห็นนะครับ ก็ทางญี่ปุ่นเคยเอามาจัดเป็นรายการนะครับ ให้นักแข่ง MotoGP เนี่ยขี่รุ่นนี้แหละ ขี่รุ่นนี้แหละนะ มีมาร์ค มาร์เกสเนี่ยแหละนะครับ ขี่กันสนุกสนานเลยนะครับ
ルク・マルケス選手。
そして14番グリッドゼッケン26番レプソルカラーはダニー・ペドロサ選手。以上14人のライダーが戦います。もう MotoGP のグリッドよりもさらに。さあレッドシグナルブラックアウトで今スタート。さあ鈴木亜久里かなり激しい足こぎで今スタートしていきましたけども、さあどうだ、ポールポジションから鈴木亜久里監督がこう勝っていくのは、これはゼッケン243番ティム・ガイザーか。ティム・ガイザーがなんとポールポジション、いました。3周のスーパーカブ1億台記念レース。さあスリップストリームを使っていく。なぜかウインカーをつけている。なぜかウインカーをつけて、その自分のラインを示しています。マルク・マルケス、後ろ、ほぼ後ろを見ながらの走行。さあ何か指示をしましたけども、何なんでしょうかこれは。さあ間もなく戻ってくるぞ。ダニ・ペドロサがトップに立つか、ダニ・ペドロサがトップに立つか、またショートカットするライダーがいるかどうか。間もなく戻ってまいります。ビクトリーコーナーから立ち上がってくる。さあ立ち上がってきて、その立ち上がり、スリップストリームを後ろから使ってくるライダーもいるが、完全に完全に横に乗りながらサムライヘルメット、今シケインに入ってきました。後ろを見ながらの走行になっています。公道ではくれぐれもこういう走りはやめてください。これはあくまで1億台記念レースです。見事の鈴木亜久里さんは11番手ということで、ちょっと苦しみましたね。さあ12番手に小暮隆選手、そして13番手に小川智之選手、14番手秋吉耕佑選手というオーダーとなりました。ちなみに小暮選手と鈴木亜久里さんは四輪用のレーシングスーツだったということで、おお、今タイヤバリアに思いっきりマルク・マルケススライドで当たっていきました。やりたい放題です、マルケス。青を獲得しました。そのマルク・マルケスがリアをスライドさせながらインタビューエリアにやってまいりました。
เข้าโค้งกันมันๆเลยนะครับในเมืองไทยผมว่าก็น่าจะมีบ้างนะแต่นะช่วงนี้ก็อาจจะแย่นิดหนึ่งโควิดอาจจะจัดอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ นะครับ ก็บอกเล่านะครับเรื่องราวความประทับใจนะครับสนุกสนุก โอเคเดี๋ยวเรา ไขทอก่อนนะแล้วเราติดตะกร้าเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นดรัมเบรกนะครับ ดรัมเบรกนะครับ ซีลวด คลาสสิกนะครับล้อ DID นะครับ สมัยก่อนก็มีให้เล่นกันแค่นี้แหละนะไม่มีระบบดิสเบรกหรอก นะครับพอหลังๆก็เป็นยุคของดิสเบรกก็ เริ่มไปคุยหาปั๊มแต่งรถบิ๊กไบค์กันมาใส่นะเมื่อก่อนนี้ก็เฮียไลท์ห้วยขวางนะ ผมแวะทุกเย็นเลย <laughs> อยู่ข้างหลังมหาลัยนะ แวะทุกเย็นแล้วก่อนกลับบ้าน คุยหาสายเอลนะปั๊ม4 port นะครับ ยุคNC30 น่ะนะ NC30 ถ้ารถเล็กก็ยังเป็น2จังหวะอยู่ก็จะเป็น Nova Dash นะก็จะล้อ NS1 มาใส่ล้อแม็กนะครับ ก็แต่งกันโนวแดด เทน่านะ อะไรอะโซนิกนะ น็อตพอร์ตนะน็อตพอร์ตสีฟ้า นะน็อตพอร์ตนี่ก็จะเป็น gen ต่อมาถัดจากอะไรอะน็อตกลึงนะ สมัยก่อนก็มีให้เล่นกันประมาณนี้สีสันนะครับ ไปใส่ตะกร้าเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งตะกร้าเข้าไปนะครับตะกร้าก็แข็งแรงนะไม่ไก่กานะน็อตยึด3ตัวนะ ยึดตรงข้างโช้คนะตรงกลางนะครับแผงคอ นะครับแล้วก็ข้างโช้คตรงนี้นะครับ ก็ น่ามีไว้ใช้นะน่ามีติดบ้านไว้นะครับ สวยนะ เรียบๆแต่สวย นะครับสนใจ ก็แวะมาได้นะครับชาว Super cub นะครับ ดูแลให้นะครับอย่างดีทุกคันมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ